นี่คือ New Face of Smooth E ของเราในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ คนที่ดูแลตัวเอง คนที่ใส่ใจในเรื่องของความงามของตัวเองครับ และเป็นผู้หญิงในยุคใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับครับ ต้อนรับทั้งสองท่านสู่เวทีของเราด้วยเสียงดัง ๆ อีกครั้งครับ ส่งเสียงให้กับหลิงออม
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
สวัสดีค่ะ เจ้าความรัก สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
大家好，
大家好。
谢谢你来找我们。
ดูแลยังไง อย่างที่พี่บอกไป งานตลอด งานเรื่อยๆ งานมาแบบถี่ๆ แต่สวยตลอดเวลาเหมือนกัน
คือพูดก่อนไม่ได้ออกงานนานเขิน
<laughs> ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
เออ
ครับ
ครับ
เออ
สวยมาก
ใคร
เธอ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 ครับ
อ๋อ
ยืนยันไงช่วยยืนยันไง
ยืน ยืนดีๆ
ช่วยยืนยันช่วยยืนยันเถอะ
พี่พูด พูดพี่พูดออมคงไม่เชื่อต้องให้หลิงเป็นคนพูดอะเนาะ
ครับ
เออสวยไหมสวยไหม
สวยมากครับ
อ๋อ